สวัสดีค่ะ Happy Sunday Morning นะคะ วันนี้เราจะมาพาทำเบอร์เกอร์เนื้อง่ายๆกันค่ะ เริ่มจากการนำมัฟฟินของเรานะคะ มาจิ้มๆให้เป็นรูรอบๆก่อน ใครที่ไม่มี English muffin ก็สามารถใช้ขนมปังเบอร์เกอร์ธรรมดาหรือว่าอย่างอื่นตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมัฟฟินของเราก็จะผ่าครึ่งออกแบบนี้นะคะ เราจะนำมาเข้าเตาอบนะคะ ไม่มีอุณหภูมิหรือเวลาที่เป๊ะๆค่ะ เรากะพอให้มันกรอบก็พอ ระหว่างรอขนมปังอบเราก็จะมาทอดเนื้อกันค่ะ แล้วก็ปิดฝาด้วยให้ความร้อนทั่วถึง ขั้นตอนนี้เราจะไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะคะ เพราะว่าจะมีน้ำมันออกมาจากตัวเนื้ออยู่แล้ว ระหว่างนี้ก็รอดูว่าเนื้อสุกได้ที่หรือยัง พอสุกเราก็จะใส่ชีสแผ่นลงไปค่ะ ปิดฝาด้วยชีสจะได้ละลาย จากนั้นเราก็จะนำขนมปังที่อบได้ที่แล้วออกมาวางบนจานค่ะ ตามด้วยเนื้อและชีส จากนั้นเราก็จะใส่ซอสตามที่ชอบได้เลยค่ะ ของเราเลือกใช้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัว ราดแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการประกบนะคะ แล้วก็ให้ฟังเสียงกรอบมาก แล้วเดี๋ยวเราจะลองผ่าครึ่งให้ดูนะคะ น่ากินสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเบอร์เกอร์เนื้อ homemade ง่ายๆของเรา หวังว่าทุกคนจะลองทำแล้วชอบกันนะคะ เพราะเราชอบมากค่ะ